สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ประกาศ รายชื่อ ยี่สิบ นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ลุยศึกโฟร์เนชั่นที่ออสเตรเลีย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบ นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการ Four Nation Tournament สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงแคนเบอร์ประเทศออสเตรเลียภายใต้การนำทัพของโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยสทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยรายชื่อนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีทั้ง ยี่สิบ รายมีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู อาทิมาบุญประกันภัยสโมสรสุรินทร์ หินโคนยูไนเต็ด เบญญาภาสิงห์ใสสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี กองหลัง พิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช มานิตาน้อยเวสสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี จุลัยพรใจมูลวงศ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ณภัสวรรณสืบสวนสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี สิริวิมลมุกดาสกุลพิบาลสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช อลิสดายุทธกาศสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ทันชนกชื่นอารมณ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี กองกลาง มาติกาท่าพริกสโมสร บี จี ซี บัณฑิตเอเชีย ริญญาพัฒน์มูลดงสโมสร แอล พี เอส เขลา ยูไนเต็ด ปรีชากรเครือชื่นชมสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี อัญชิตถาหอมตะโกสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี กองหน้าณชนกโกศลศักดิ์สกุลสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร กุลิศราลิ้มปวดสโมสร บี จี ซี บัณฑิตเอเชีย ชุติการกิติคุณสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น พัชราพรคูเชื้อสโมสร แอล พี เอส เขลา ยูไนเต็ด รสิตาเถาเบาสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี แมดดิสันเจตแคสทีนสโมสรเนนซีเคอริช อะคาเดมี่ ณัชชาแก้วอันตาสโมสร กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะเดินทางไปประเทศออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในการแข่งขัน Four Nation Tournament สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ไทย ยู ยี่สิบ พบหมู่เกาะโซโลมอนชุดใหญ่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ ไวกิ้งพาร์ค วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วานูอาตูชุดใหญ่พบไทย ยู ยี่สิบ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ ไวกิ้งพาร์ค วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออสเตรเลีย ยู ยี่สิบ พบไทย ยู ยี่สิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ แดกินพาร์ค รับชมทุกคู่ทาง Facebook YouTube ช้างศึก Facebook เอฟ เอ Thailand ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย